สวัสดีค่ะวันนี้ Real m เ d ดแฟมิลีจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องให้อาหารนะคะหรือว่า e x t r r n l l f e e i n n Pump ค่ะยี่ห้อเม็ดกับตันรุ่น EP 60นะคะซึ่งรุ่นนี้จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่มาพร้อมกับวิธีการอธิบายการใช้งานเบื้องต้นใช้งานง่ายค่ะแล้วก็มีระบบป้องกันสำลักทำให้ผู้ป่วยหรือว่าผู้ที่ได้รับอาหารนะคะปลอดภัยนั่นเองนะคะค่ะวิธีการติดตั้ง Feeding Se t นะคะเข้ากับตัวเครื่อง EP 60 ทำได้ง่ายๆค่ะโดยการเปิดประตูเครื่องก่อนนะคะจากนั้นนาฟีดิ้งเซ็ตนะคะของชุดเครื่องนี้ใส่เข้าไปแบบนี้ค่ะเ <c oughs> สร็จปุ๊บด้านของซิลิโคนะคะให้ทำการวาดไปตามปั๊มแบบนี้ค่ะเราก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะให้อยู่ในช่องแบบนี้จากนั้นปลายสายเข้ากับล็อกตัวนี้ค่ะแล้วก็ทําการปิดเครื่องแบบนี้นะคะส่วนปลายสายนะคะให้ต่อเข้ากับตัวฟีดิ้งซิลของตัวผู้ป่วยนั่นเองค่ะจากนั้นทำการเปิดเครื่องนะคะเพื่อให้พร้อมใช้งาน,นะค่ะ เราจะได้หน้าจอ ready to feed แบบนี้นะคะจากนั้นเนี่ยให้เราทำการกดพามสายก่อนก็คือการเติมอาหารเหลวให้เต็มสายของ Feeding set ก่อนนะคะโดยตจังหวะเนี้ยเราจะยังไม่ต่อเข้ากับตัว f feeding t i ิวให้ไปหาผู้ป่วยนะคะให้เรากดพามนะคะกดปุ่มโอเคน้ำก็จะค่อยๆเติมสายให้เต็มแบบนี้นะคะ อันนี้คือพามเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะก็แจ้งเตือนว่าพามเสร็จแล้วเรียบร้อยจากนั้นถ้ทาทำการตั้งค่านะคะเริ่มจากตัวแรกก็คือเรทการให้หรืออัตราการให้อาหารเลวแก่ผู้ป่วยนะคะตั้งแต่1นึ0ถึงสี่อ ml ต่อชั่วโมงนั่นเองค่ะอันนี้เราก็สร้างไว้เช่นามร้อยห5 0 ml ต่อชั่วโมงนะคะแล้วก็จะเป็นโหมดต,ต่างๆนะคะก็คือจะเป็นอย่างแรกก็คือ continuous mode นะคะคือการให้อาหารเป็นมือมือนั่นเองแบบอัตโนมัตินะคะก็คือจะมีการตั้งค่าเป็นเ a ทนะคะแล้วก็เป็น V.T.B.D ก็คือปริมาณของอาหารเหลวทั้งหมดที่จะให้แก่ผู้ป่วยะคะ่ะว่าเราจะให้เท่าไหร่อย่างเช่นเป็นให้มือนี้500 ml อย่างนี้นะคะแล้วก็สามารถกดปุ่ม Start ได้เลยหรือว่าเราจะเลือกเป็นโหมด Intermittent Mode นะคะคือการให้เป็นมือๆน,นั่นเองก็คือจะมีเรทนะคะการปริมาณการให้ในแต่ละมื้อแล้วก็จานวนมือนม้อทั้งหมดนะคะจากนั้นให้กด Start ที่ปุ่มตรงนี้ก็ได้หรือว่าเราจะกดปุ่มกับตรงนี้แล้วก็ Start ตรงนี้นะคะ ตอนนี้นะคะก็ให้เราเลือกเป็น c o n t i n u o a s t h m e นะคะเราคลิกเข้าไปตรงนี้แล้วก็เลือกเป็น c o n t i n u o a s t h m จากนั้นใส่เลดใส่ปริมาณสารหรืออาหารเหลวทั้งหมดที่ต้องการให้นะคะ,ะจากนั้นกดปุ่มกลับอย่างนี้ก็ได้นะคะโดยเครื่องเนี่ยโชว์ทั้งหมดก็คือเป็นเลทที่เราตั้งค่าไว้โหมดที่เราต้องการใช้งานนะคะแล้วก็จะมีเรื่องของเวลาที่เขาคำนวณให้อัตโนมัติว่าจะให้เลดเท่านี้ปริมาณเท่านี้ที่เราจะให้นะคะใช้เวลาเท่าไหร่น,นะคะแล้วก็ตอนนี้ให้ไปแล้วหรือย,อยังตอนนี้ไม่มีการให้นะคะก็คือจะเป็นสูตร ml นั่นเองจากนั้นให้ เรื่องจะเริ่มให้อาหารแก่ผู้ป่วยนะคะแบบอัตโนมัตินั่นเองสว่วนเมื่อเริ่มให้แล้วปุ่มก็คือจะเปลี่ยนจาก start เป็น stop นะคะหรือหยุดการให้อีกอันนึงนะคะก็จะเป็นรูปบล็อกตัวนี้ก็คือเป็นการล็อกหน้าจอนั่นเองค่ะปุ่มด้านล่างสุดนะคะคือ k t o ก็คือ keep t o open หมายถึงว่าเมื่อให้อาหารเสร็จแล้วอะค่ะก็สามารถให้เลี้ยงสายไม่ให้ปิดรีบหรือแบนนั่นเองนะคะจะเป็นโหมดฟังก์ชันพิเศษต่อไปก็คือเป็นโบ l ัสค่ะ การให้อาหารเป็นก้อนๆน,นะคะหรือเป็นรอบๆไปแบบรวดเร็วนั่นเองค่ะในการตั้งค่าอื่นนะคะกดปุ่มโฮมจะมีทั้งหมดการตั้งค่า6แบบก็คือจะมีการตั้งค่าเรื่องของค่าต่างๆน,นะคะของการตีดหรือการให้อาหารนะคะอันต่อไปคือข้อมูลของผู้ป่วยนะคะคลิกเข้าไปก็จะมีเรื่องของชื่ออายุน้ําหนักส่วนสูงเพศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปก็คือจะเป็นเรื่องของการให้ประวัติการให้อาหารก่อนหน้านะคะแล้วก็จะเป็นเรื่องของออการอาราตต่างๆนะคะแล้วก็จะเป็นการตั้งค่าของระบบและก,การตั้งการแม่นเทนเนเครื่องนั่นเองค่ะสมมตุติถ้าเราไปดูที่ฟีดซิ้งเซตติ้งนะคะจะประกอบไปด้วยโหมดนะคะอย่างที่บอกก็คือมี2โหมดก็คือจะเป็นคอนติเนียรอัสนะคะหรืออินเทอร์มิเงนต์โหมด เรื่องของแบรนด์ของเราที่เราใช้นะคะคือตัวฟิตติ้งเซตตัวนี้นะคะฮีเตอร์นะคะหรือเครื่องอุ่นอาหารจะเป็นออปชั่นเสริมนะคะถ้าสมมติเรามีการติดตั้งฮีเตอร์เพิ่มก็คือมาเรื่องในโหมดนี้ได้นะคะอันต่อไปก็คือฟิตติ้งโซลูชันนะคะก็เป็นอันนี้เป็นโหมดต่อไปที่สําคัญก็คือการป้องกันการสำลักน,น,นั่นเองค่ะหรือแอสฟอเรเตโหมดนะคะหรือฟิตติ้ง โดยการสามารถการดึงอาหารย้อนกลับได้นะคะในกรณีที่เ,าเขาตรวจพบว่ามีการสอบรักอาหารเกิดขึ้นสามารถดึงอาหารย้อนกลับได้ค่ะสามารถบอกปริมาณของอาหารได้แล้วก็เรทในการย้อนกลับนะคะเสร็จปุ๊บต่อไปก็คือเป็นฟัดเซตติ้งนะคะก็จะตั้งค่าฟัดได้นะคะแล้วก็จะเป็นเรื่องของโบลัสเซตติ้งพามเซตติ้งแล้วก็ k ค o เซตติ้งค่ะแล้วน่าสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของอืนอ่นนะคะของการล็อกหน้าจอนั่นเองล็อกค่านะคะ ตัวเครื่องนะคะสามารถดูการใช้งานเบื้องต้นได้ค่ะโดยการกดปุ่มโฮมนะคะจากนั้นเนี่ยดูที่มุมขวามือที่เป็นรูป question m a ม k ตรงนี้นะคะกดเข้าไปเนี่ยจะมีลําดับการใช้งานของเครื่องอธิบายให้เป็นขั้นตอนพร้อมรูปภาพวิดีโอสแสดงที่หน้าจอค่ะตั้งแต่การเปิดเครื่องการติดตั้งสายนะคะของตัว Feeding Set ค่ะเดี๋ยวจะเป็นเรื่องของการตั้งค่าต่างๆนะคะการพามสายหรือว่าการตั้งค่าต่างๆในโหมดต่างๆก็มีตัวอย่างด้วยเช่นกัน,นะค่ะ